เขาฟังกันเอง YouTube ตอนนี้
ทุกวันนี้
สี่สิบแปด วิว
เอ้ย
เปิดมาสามปีแล้ว สี่สิบแปด วิวคิดดูนะ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า วิวได้โจ
นี่ เดี๋ยวไม่ใช่ และสี่สิบแปด สี่สิบเก้าที่มีเนี่ย ทั้งครอบครัวมันดูนะ
ใช่ไม่เขาเป็นคนที่ออกเพลงมาเพื่อจะฟังคนเดียวนะ
พบแล้ว
สวัสดีทุกท่านนะสวัสดี
อ่ะ ฟังเพลงคนอื่นดีกว่า
ป้าแอดแม่ตุ๊กด้วยสวัสดีคุณป้าสวัสดีพี่ลมด้วย
อ่ะ
สวัสดีคุณแม่ด้วยจ้ะ
เจ้าของซิงเกิลนะครับเจ้าของซิงเกิลร้องเพลงอื่นนะ
เมื่อได้เห็นหน้าเขาเพียงหน่อยเดียว
แค่หน่อยเดียวเองเหรอ
รักเหนียวที่ใจเลื่อนลอยก็คอยแอบมองเขา อยู่ได้ แปลกใจไม่เบานี่ใจของเราเป็นอะไร ร้อนรุ่มกลุ้มใจ จะบอกกับใครเขา อย่างไรเล่า
แชมป์ครับ The แชมป์ดวลเพลงดังครับ
เมื่อได้เห็นหน้า และลาจากลับ ความเหงา
จะสู้เสียงสวรรค์ได้ไหมเนาะ
เหมือนกับที่ใจวุ่นวาย
เสียงสวรรค์เจ๊งไปแล้วนะฮะ
กระวนกระวายแสนจะเศร้า เฝ้ามือมองหา ให้พบหน้าตาพาเงียบเหงา
ขอบคุณคุณแม่
รู้แล้วตกเป็นทาสเขา
ขอบคุณแม่ตุ๊ก
ให้เรา คอยหา
แม่ตุ๊กจำผมไม่ได้แล้ว
โอ้
แนนห้าร้อยพี่ยุพินครับผม
แปลกแท้ใจแอบรักคิดถึง
แนนห้าพวงพี่เข็มทองครับ
ห้าพวง
เขาอยู่ได้ปักจิตใจอยากพบเห็นหน้า ร้อนรักสองในจะทำฉันได้ให้เขารู้ว่า รักคิดถึงเขาหนักหนา ใครกันล่ะ ก็น่าจะรู้ ไม่ได้เห็นหน้าเพียงภาพนั้น เขา จากไปหนแห่งใดโปรดทราบว่าใครเขาคิดถึงอยู่ ได้ฟังเพลงเตือนอย่าเลือนลับเลยหรือทำให้รู้เสียงเพลงแววได้ยินของหู รู้ไหมใคร เขา คิดถึง ขอบคุณทางด้านไลฟ์สดด้วยนะครับขอบคุณป้าแหววขอบคุณป้ายุพินนะครับขอบคุณคุณพี่ศรีสุปราณนะครับ หนึ่งพัน บาทสิบพวงนะครับขอบคุณขอบคุณแม่ตุ๊กขอบคุณป้าแอดนะครับขอบคุณพี่ลงขอบคุณคุณแม่เนียดขอบคุณชาว ฉะเชิงเทราที่มาน่ารักทุกท่านเลยนะจ๊ะ อย่าเพิ่งรีบกลับนะ <laughs> โอ้ แปลกแท้ใจ แอบรักคิดถึงเขาอยู่ได้ ปักจิตใจอยากพบเห็นหน้า ร้อนรักสูงใด จะทำฉันได้ให้เขารู้ว่า
น้องเนสิบพวง
รักคิดถึงเขาหนักหนา
หนึ่งพันบาทครับ
ใครก็ไล่ ก็น่าจะรู้ ไม่ได้เห็นหน้า ยิ่งพากลุ่มนัก
ขอบคุณคุณปรา
ขอบคุณครับคุณป้าครับ
ครับ
เขาจากไปหนแห่งใดโปรดทราบว่าใครเขา คิดถึงอยู่
แม่จันยาให้น้องแนนอีกห้าพวงครับ
อยากเพื่อฟังเพลงเธออย่าเลือนลับเลยหรือทำไม่รู้เสียงเพลงแววนี้ฟังหู
มาลัยสองพวง รางวัลสามร้อย
รู้ไหมใคร เขา คิดถึง ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณคุณแม่จันยาด้วยนะ
วันนี้น้องแนนมาไม่ได้ทำการแสดงลิเกนะครับมาตั้งแต่ช่วงวันที่แปดแล้วมาสวด
วันนี้มาถึงช้า
วันนี้มาช้า
เพราะว่าตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ลงนะฮะขอบคุณครับ
อีกสองพวงสามร้อยบาทไทย
มาไกลนะเนี่ย นั่งเครื่องมาเลยใช่ไหม มาถึงกี่วันแล้วฮะ
ได้สองวัน
ขอบคุณครับ อยู่ด้านหน้านะนั่งเครื่องมาเลยนะครับ
ใครครับ
ขอบคุณครับพี่ลงด้านหน้านะ
คนไหนเนี่ย
เดินทางจากอันนี้เดินทางจากจังหวัดนครสวรรค์แต่จริงๆแล้วมาจากไหนนะพี่ลง
เดี๋ยวก่อน
สวิต
มาจากไหน
นั่งเครื่องมาจากไหนนั่งเครื่องจากไหน
อะไรนะ มาจากบุรีรัมย์
สวิต
มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
อยู่ใกล้ๆผมเลย พี่อยู่สวิตใช่ไหม
อยู่ไหน
อยู่ปลั๊กไฟ แฮ่
ไม่ใช่แล้ว
นี่ไง
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่แม่ขอบคุณ ชาวฉะเชิงเทราด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
แม่เดินทางปลอดภัยแม่กลับแล้ว ฟังจากน้องแนนครับคุยกับเม็ดครับคนบ้าอะไรคุยกับเม็ด
คุยกับเม็ดเหงื่อ ทุกเมื่อยามลา ปลอบใจน้ำตา ที่มันแอบไหล ในบางครา สำรวจความจำในทุกพื้นที่ ใจเรา เจอแต่รอยเท้า ของความผิดหวัง ตรงนี้เมืองใหญ่ ไม่ใช่ บ้านเฮา ต้องเสียค่าเช่าด้วยเหงื่อด้วยเงา ด้วยกำลัง คำว่าสักวัน ไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง เราจะกลับหลังย้อนรอยเมื่อวาน หรือดำทุรังสู้ ไป บ่อยากสิเอากระดูกกลายร่างแต่อยากจะเอาความฝันกลับนา กลับบ้านในวันที่มีแรงฟันฝ่า กลับไป หาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้าย กลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้าน เฮา
พระเอกน้องชายต้องรักอีกหนึ่งคนนะครับฝากด้วยช่วยเชียร์ครับพระเอกคุณพระแมนน้องแนนนฤพลนะครับขอบคุณกำลังใจขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี แฟนคลับที่เมตตาน้องแนนด้วยนะครับนะฮะตอนนี้เขากำลังเดินตามความฝัน
ตอนนี้
ของ น้องชายผมอยู่มี
ขุดหลุมทำปุ๋ยอย่างเดียวเลย
อ่ามีงานอะไรก็แนะนำบอกได้เลยว่าติดตามน้องแนนทางใดบ้างทางด้านไหนบ้างนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับผม
เสียงแค่ลายเศร้าเอิ้นเฮาขึ้นบ้าน ดอกติ้วดอกจาน อ้อมกอดถิ่นฐานยังคอยเรา มันนอกยังสวย ถ้าไม่หวังรวยแข่งใครเขา ขอเก็บแรงเราย้อนคืนบ้านนา สมฝันสร้างชีวิตใหม่
เดี๋ยวพบกับศิลปินทีมงานนะครับน้องยอดชายน้องอ่อนโยนน้องเอก
บ่อยากสิเอา
น้องโจนะฮะ
กระดูกกาบานแต่อยากจะเอาความฝันกลับนา กลับบ้านในวันที่มีแรงฝันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้ายกลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้านเฮาอยู่แบบเราเรา ความสุขราคา บ่แพง
เสียงปรบมือกำลังใจกับน้องแนนหน่อยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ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 ขอบคุณ แม่ตุ๊กขอบคุณป้าแอดขอบคุณคุณป้าด้วยขอบคุณพี่ลมที่เดินทางไกลจากสวิตและก็ไปถึงนครสวรรค์ จากนครสวรรค์นี่ตุกยังไม่ทันหายเมื่อยขับรถจากนครสวรรค์มา
วัดบางละมุง
วัดบางละมุงอีกขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณบ้าน
ขอบคุณมากครับพี่ลม ขอบคุณมากครับพี่ลมขอให้รวย
แม่แปดริ้วด้วยนะครับ
ขอบคุณ
พี่ลมพี่ลมมาเหรอพี่ลมใช่พี่ลมป่ะ
แม่ตุ๊กด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ
พี่ลมพี่ลมครับพี่ลมมา
วันวันนั้นเถียงกับผมครับ
ใครครับ
ว่า
เรื่องอายุพี่แนนใช่ไหม
เออ
เถียงแล้วเถียงอีกครับเขาบอกผมว่าพี่แนนอายุประมาณสามสิบเอ็ดสามสิบสามสามสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้ผมบอกไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
ด้วยความห่วงน้องกลัวน้องจะแก่ก็เลยเถียงแทนน้องว่าน้องยังเด็กอยู่
จริงๆน้องแนน อายุสามสิบแปดนะ
แม่ เพิ่งสามสิบสามย่างสามสิบสี่
เอาสาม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 สี่นะ
ครับ
ไม่ต้องถาม
ขอบคุณทางด้านไลฟ์สดด้วย
นี่ ไม่ต้องถามอายุกูนะ
ขอบคุณพี่ศรีสุภาขอบคุณป้าแหววขอบคุณคุณแม่ อาจันยาขอบคุณคุณป้ายุพินด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณบ้าน เอฟ ซี บ้านน้องปุยทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ลงก็เป็น
ครับ
เอฟ ซี บ้านน้องปุยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณป้าแอดป้าแอดนี่ทำฟันมาล้านกว่านะให้ให้รางวัลหลานมาห้าร้อยเมื่อกี้เฉพาะทำฟันอย่างเดียวล้านกว่านะป้าแอดเนี่ย
ให้เราเท่าไหร่
ให้ห้าร้อยทำฟันล้านกว่า
เออดีกว่าไม่ได้เชื่อกูเถอะเชื่อกูเถอะดีกว่าไม่ได้พี่เนี่ยกูร้องไปสี่ห้าเพลงยังไม่ได้เลย
ขอบคุณ ขอบคุณป้าแอดนี่ดูตั้งแต่สมัยแนนน้อยๆเลยนะตัวน้อย
อ๋อ
แม่ตุ๊กควักแล้วครับ
ๆฮะ
แม่ตุ๊กควักแล้ว
ควักตัง
ควักควักดัง
ควักปืนครับผม
แม่ตุ๊กนี่ดูตั้งแต่อายุสิบแปด
ไม่ได้
ตั้งแต่ผมไม่เป็นลิเกครับผม
แม่ตุ๊ก แต่ไม่ใช่แต่แม่ตุ๊กเนี่ยเป็นคนดีนะ
ใช่ ครับ
ดูทุกคณะเป็นคนที่ดูติด
ฮะ เขากลัวลิเกเหงา
ไม่ใช่ดูเขาติดตามพวกทุกคนทุกคณะ
ครับ
ให้ให้กำลังใจซึ่งเราเป็นลิเกเหมือนกัน
ครับ
เราก็ดีใจที่เห็นแม่ตุ๊กไปคณะไหนก็เจอแต่แม่ตุ๊กกูไปที่ไหนก็เจอแต่แม่ตุ๊กก็ถือว่าเออเขาติดตาม
นี่เชิญแม่มาอำมาเนี่ย
หยอกหยอกหยอก
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้เกลียดนะเกลียดกูแล้วเนี่ยเริ่มเกลียดกูแล้วแม่ตุ๊ก
อีตอนแรกก็เกลียดนิดเดียวอีตอนนี้แม่บอกกูเกลียดมากแล้ว
เขาบอก เขาบอกไม่เลยว่าเขาเกลียดแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ฟังจากพระเอกมาดเข้มบ้างนะฮะ
ขอบคุณนะครับ อันนี้
คนโอ้โหคนดูร้อยห้าสิบกว่าคนรอดูน้อง